พี่สตันแน่ๆมันเจอมา ไม่เจอ
นี่ติดเชื้อแปดพันกว่าเลยครับ เบา
เก่งน่ากลัว
ๆเมื่อสองวันก่อนแค่สามพันเองอะ
ประมาณ
อยู่อยู่หน้าบ้านเล็ก
เอ่อรถเข็น อยู่บ้านเล็กอ่ะ
Hunter Hunter กำลังมาบ้านเล็ก
แถวแถวบ้านเล็กอ่ะ รถเข็นนะรถเข็น
ครับ
เข้าสามไม้เข้าสามไม้ เปลี่ยนแล้ว
มาโรงงานแล้ว เปลี่ยนแล้วปะเปลี่ยนแล้วอ่ะ
เจอช้าก็ยังดีหน่อยเนาะ
ใช่ครับมีเวลาให้ปั่นเยอะเลย
หูมาแถวนี้มันน่าจะอยู่กับแม่มดมั้ง
ใช่ไล่แม่มดแล้ว
แต่แม่มดมันก็ไม่บอกนะไอ้หอยเอ้ย ไม่ได้ไล่แม่มด
ได้พี่เหรอ
อืม
เออ
ไล่เอไปแล้ว ไปบ้านเล็กแล้ว
ไม่ไล่ไม่ไล่
ไม่ไปไม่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 ไปกลาง
ไม่ไล่ไปบ้านเล็กไม่ไล่ผมไล่ผมอยู่ผมอยู่
map ไปกลาง map ไปกลาง map ไปกลาง map
ผมมาเข้าสามไม้ดีกว่า
โอ้แป๊บเดียว เก็บไม่ทัน พูดเยอะ เอ๋จะเข้าโรงงานก็ได้นะ
เข้าโรงงานนะใช่ใช่ผมเข้าโรงงาน อืม
ผมมาปั่นหน้าประตูโรงงาน
เบื่อแม่ง เอาไอ้นี่มากักอะ ลูกปั้นอะ ไม่ทันแล้ว ไม่มีก้าวนี่ลำบากมากเลยนะ ขอบคุณครับ
เอฟปั่นไหนอะ โอเค เห็นละ
สามไม้ครับ
ผมไม่ได้ลากเข้าสามไม้นะ
สุดท้าย
โอ้ยวิ่งด้วยวิ่งด้วยวิ่งด้วย
พี่หลิบขอช่วยปะ
วิ่งด้วย
ไอ้นั่นอยู่ปั่นอยู่ไหนวะ
อ่าบังเกอร์บังเกอร์มันอยู่บังเกอร์
วิ่งด้วย มันเห็นมันเห็นมันเห็นเอฟ มันเห็นเอฟ
นั่นมันไล่ผม ใครจะไปช่วยอ่ะ
เฮ้ยมาช่วยหน่อย
เออไม่มีคนมาช่วยเลย
ไอ้หอยเอ้ย เอาพี่ก็ได้เอ้ยเอฟก็ได้ น่าเบื่อจริงๆเลย
แย่งกันปั่น
อืม ทุเรศที่แฝง
วีปะเนี่ย
บังเกอร์บังเกอร์
ใกล้
รีบต้องมาช่วยนะครับ
มันวิ่งไปแล้วไอ้แม่มดอะมันวิ่งไปแล้ว
เออพี่มาช่วย มันมันล้มมาดิมันโดนได้ตัวเดียวนะลูกปั้นน่ะ มันเก็บเสี้ยวแล้วอ่ะ
โอ้โห
มันมาไล่เครื่อง
ใกล้ยังอ่ะเครื่องใกล้
ใกล้แล้วประมาณแปดสิบกว่าจากเก้าสิบแล้ว ที่ลากมาไกลแล้ว
มันไม่ไปดิพี่
งั้นต้องเปิดเครื่องใหม่แล้วล่ะ
ไป
จะล้มอีกแล้วว่ะ
พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้
ผมกำลังขุดอยู่หนึ่งใบ มันเฝ้าเครื่องใช่ไหมจะได้จุจะได้สตาร์ทเครื่องนี้เลย
อันนั้นจะจุดแล้วนี่เก้าสิบเอ็ดแล้วอ่ะ มาช่วยช่วยแล้วก็จุดได้เลยนะเนี่ยเครื่องเตรียมแล้ว
อืมอืม
มันจะล้มมาสิ โอ้โอ้ยจุดจุด
รีบอยู่ประตูบ้านเล็กป่ะ
ไม่ไม่กำลังจะวิ่งไปประตูโรงงาน
โอ้โห
มันมัน warp ไม่ได้มันบิงไม่ได้ มันเพิ่งบิงไป บินแล้วนะ มันไปประตูโรงงานอ่ะ ไอ้ปิดไปประตูบ้านเล็ก
ประตูโรงงานจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว
ถ้าไปประตูบ้านเล็ก ยาวๆ
ไม่มันมัน warp ไม่ได้แล้ว
เปิดแล้วประตูโรงงาน
สุดยอดเอฟ
เออพี่ดูนาน ตานี้ จะล้มอย่างเดียว
ไม่มีใครช่วยอ่ะ